สวัสดีค่ะ Kaie Power of Life นะคะ วันนี้มา ไลฟ์รอบสองนะคะ ก่อนอื่น ขอเพิ่มพลังหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่าวันนี้ทำงานหนักนะ เพิ่มพลังชีวิตนะคะ ในระหว่างรอเพื่อนๆเข้ามา รสชาติอร่อยมาก เปรี้ยวหวาน วันนี้โทรศัพท์อินเทอร์เน็ตของเราไม่รู้แม่ง ตอนนี้อินเทอร์เน็ตของเราไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรนะคะ Wi-Fi ใช้ไม่ได้ นมัสการค่ะพระอนุตตโรพุทธลื่นโปร่งนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมไลฟ์วันนี้นะคะ วันนี้นะคะ สิ่งที่ไก่ อยากจะมาแชร์แบ่งปันข้อมูลดีๆนะคะ เพราะว่า ได้ไปเรียนกับหลวงพ่อปล่อยยึดนะคะ เรื่องของสติ โอ้โหตอนแรกเนี่ย ไก่เข้าใจคำว่าสติ สัมปชัญญะมันก็เรื่องธรรมดา เรื่องเด็กๆใครๆก็รู้กันตั้งแต่สมัยตอนเด็กๆก็รู้คำว่าสตินะสติสัมปชัญญะ แต่ตอนนี้นะ ไก่อายุ50กว่าปี ไก่เสียดายโอกาสมากเลยที่เพิ่งจะรู้คำว่าสติ นะคะ ที่เพิ่งจะรู้คำว่าสติตอนอายุ50กว่าปี ก็เลยไม่อยากให้ คุณ นะคะที่เป็นอายุรุ่น น้องรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะหรือ รุ่นพี่ที่อายุสูงกว่าเราก็ตามนะคะ เรา วันนี้นะคะหลายหลายคนนะคะและไม่ส่วนมากเลยอะนะ ชีวิตพัง ชีวิตพังเพราะว่าขาดสติ นะคะ จากการที่ไก่ดูข่าวนะดูข่าว ทางทีวีหรือทางอินเทอร์เน็ตก็ตามนะไก่เห็นหลายๆข่าวที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าคนขาดสตินะ บางครั้ง มีการขับรถปาดกันนะปาดกันเสร็จแล้วต่างคนก็ต่างไม่ยอมนะพอต่างคนต่างไม่ยอมแล้วสุดท้ายเป็นไงล่ะ ขาดสติยกเอาปืนมาแล้วยิงคนที่เป็นคู่กรณีตาย นะ แต่ พอเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ย นะคะ ถ้าเขามีสติ นะมีสติแล้วเขาจะไม่ทำ เพราะว่าเขามองเห็นว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เขาทำแล้วเนี่ย ความหายนะชีวิตมันก็จะพังตามมานะคะ อย่างคนที่มีปัญหา ชีวิตแล้วจบชีวิตด้วยการทำร้ายตัวเองก็ตาม นะคะเพราะว่า ขาดสติเหมือนกันนะคะ หรือคนที่ทะเลาะตบตีกัน ก็เพราะขาดสติ คนที่ เด็กนักเรียนนะ เด็กนักเรียนเด็กมหาวิทยาลัยเด็กอาชีวะต่างๆที่แบบว่ายกพวกตีกัน นะ ยกพวกตีกันนั่นก็เพราะว่าขาดสติ เห็นไหมคะว่าคำว่าสติอ่ะมันเป็นอะไรที่สำคัญ ถ้าเมื่อไหร่คุณไม่ให้ความสำคัญคำว่าสติแล้วเมื่อนั้นชีวิตของคุณมันก็จะ เจอกับความหายนะ เพราะว่ามันสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ที่มันง่ายต่อการที่มันเสื่อมมันเสียต่อการที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันแย่ลงนะดังนั้น เรามาดูคำว่าสติกันนะสติก็คือ การรู้สึก นะระลึกรู้ว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรนะเหมือนเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าง่ายๆก็คือเส้นขอบถนนนะเส้นขอบถนนที่เราเวลาสองข้างซ้ายขวาจะมีเส้นขอบถนนกันให้รู้ว่าถ้าขับออกไปเลยจากตรงนี้แล้วนะมันจะตกถนนนะคะ รถของคุณมันก็จะตกถนน ก็เลยทำเส้นไว้สตินะถ้าง่ายๆก็คือเหมือนกัน นะคะ เหมือนกันกับ เส้นอันนี้คือ Kaie ตั้งสมมติฐานอนุมานขึ้นมานะว่าเหมือนเส้นถนนที่ป้องกันให้เรารู้ว่าถ้าคุณมาทางนี้นะมันก็จะ รถจะถลายลื่นลงถนนแล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะคะหรือ เอาอย่างนี้ง่ายๆสมมติแก้ววางอยู่ แก้วอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วเนี่ยปกติเราก็หยิบแก้วเลย โดยที่ไม่มีสตินะโดยที่ไม่มีสติอันนี้ อาจจะทำให้แก้วร่วงหรือว่าแก้วแตกก็ได้นะคะแต่ถ้าสมมติว่าแก้วอยู่ตรงนี้ แล้ว Kaie รู้สึกตัวก่อนนะว่า Kaie จะหยิบแก้วนะคือพอมีสติแล้วใช่ไหมคะรู้ตัวว่าจะหยิบแก้วก็หยิบแก้ว เนี่ย แล้วก็ดึงออกมา แล้ว ความรู้สึกของเรามันก็จะไปจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราทำอยู่ นะคะ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีสตินะ ถ้าจะให้สติที่ดีก็คือว่าไม่ว่าจะทำอะไรทุกอิริยาบถนะ ทุกการกระทำเนี่ยให้เอาสติไปกำกับแล้วนะรับรองว่างานที่คุณทำเนี่ย ไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะเพราะว่ามีสติแล้วก็มีสัมปชัญญะในการทำงาน สัมปชัญญะก็คือการทำอะไรก็ได้ที่อยู่ ในปัจจุบันนี้นะ คือการกระทำสัมปชัญญะ มันก็เลย รวมกันสติสัมปชัญญะสติก็คือระลึกรู้นะ ระลึกรู้ว่าทำอะไร นะ ตัวนี้นะคะ ตอนแรก Kaie ก็มองว่ามันไม่สำคัญ ทำไมฉันจะต้องมาเรียนรู้เรื่องของสติด้วย แต่ตอนนี้ พอ Kaie ได้มาศึกษาเรื่องของ ธรรมะแล้วก็รู้เรื่องความจำเป็นที่เราจะต้องมีสติแล้วเนี่ย มันทำให้ชีวิตของเราอะไม่มีโอกาสที่จะพลาดนะ ไม่มีโอกาสที่จะพลาดพลั้งไปทำเรื่องไม่ดีไปทำเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์นะคะ อันนี้นะคะ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ นะคะ ถ้าคุณไม่มีสติกำกับในการทำงานหรือไม่มีสติกำกับในการอยู่ การใช้ชีวิตของเราเนี่ย โอกาสความผิดพลาดก็มีสูงบางคนก็อาจจะไปเลือก แฟนผิดนะคะบางคนก็อาจจะ ไปทำเรื่องอะไรที่นอกลู่นอกทาง นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณประมวลนะคะสวัสดีค่ะคุณพัฒนานะคะ เห็นแล้วค่ะเห็นมีรูปมอเตอร์ไซค์อยู่นะคะคุณพัฒนานะคะ อย่างเช่นเวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์หรือขี่จักรยานนะคะถ้าเราขี่แบบเราไม่ได้สนใจ มองโน่นมองนี่ตามข้างทางแล้วก็ไม่มีสติในการที่จะบังคับรถให้มันไปตามถนน โอกาสที่คุณจะเกิดอุบัติเหตุมันก็มีสูง นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีสติในการที่จะ จับแฮนด์มอเตอร์ไซค์นะจับแฮนด์มอเตอร์ไซค์และจักรยานน่ะมองไปข้างหน้าว่า ตรงนี้นะเรากำลังจะไปในถนนเส้นนี้แล้วนะ โอกาสที่มันจะ เกิดอุบัติเหตุมันก็ไม่มีเพราะว่าเรามีสตินะคะมีสติที่เราคิดเราทำอะไรอยู่ณตอนนี้ก็คือสัมปชัญญะ ดังนั้นนะคะ คำว่าสติกับสัมปชัญญะคุณจะต้องแยกให้ออกนะคะไม่ใช่เอามารวมกัน สิ่งที่ สำคัญที่สุดก็คือสติ ที่เขาบอกว่าสติมาปัญญาเกิดเห็นไหมคะ เวลาเรามีสติแล้วเนี่ยมันก็จะมีปัญญาในการที่จะคิดจะแก้ปัญหาชีวิตแก้ปัญหางานแก้ปัญหาอะไรก็ตามที่เรามีปัญหานะ แต่ถ้าเราไม่มีสติปัญญามันก็ไม่เกิด นะคะ ดังนั้นวันนี้เนี่ย Kaie จำเป็นที่จะต้องออกมาพูดถึงเรื่องของสติเพราะว่า คนพูดถึงสติเนี่ยน้อยมาก นะคะพระพุทธเจ้าเนี่ยเน้นมากเลยนะว่า คุณ ให้ พระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะ มีเขาเรียกว่ามี คำพระวินัยอะนะหรือบางทีเขาจะเรียกว่าพระสูตรอันนี้เราไม่ได้ไปลึกซึ้งตรงนั้นนะคะ พูดถึงความสำคัญของการที่คนเราจะต้องมีสติสัมปชัญญะ ตอนนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้ในประเทศของเรา แม้แต่ตัวเราเองเนี่ยที่มีปัญหาก็คือเราขาดสติ อันนี้ Kaie พูดตรงๆเลยนะ พอ Kaie เข้าไปเรียนธรรมะแล้วเนี่ย กับหลวงพ่อประยุทธ์นะ Kaie เพิ่งรู้ว่าโอ้โหแม่งสติแม่งโคตรโคตรของสำคัญที่สุดในชีวิตเลยอะ่ะ หลวงพ่อจรัญนะคะ วัดอัมพวันบอกว่า ขาดอะไรก็ได้ในชีวิตยกเว้นขาดสติ แสดงว่า คำคำนี้มันไม่ใช่เป็นคำเล่นๆ เป็นคำที่เราแค่รู้ว่าสติ แต่จริงๆแล้วมันจะต้องเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา นะคะ ดังนั้นนะวันนี้เนี่ย Kaie ออกมาให้สิ่งที่มีค่านะ มีค่ากับคนที่ เขาจะไปใช้ชีวิตของเขาแล้วมีชีวิตที่ดี มีความสุข ไม่มีปัญหา นะ สิ่งที่ Kaie นำมาเสนอเนี่ยมันเป็นอะไรที่เอาไปใช้แล้วได้ประโยชน์ แต่ส่วนมากคนไม่ค่อยสนใจ Kaie รู้ว่าสิ่งที่ Kaie พูดมาตอนนี้คนยังไม่ค่อยสนใจ เมื่อไหร่ที่ คุณเจอปัญหาหรือคุณ มีวิกฤตเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องใช้สติ นะ สังเกตดูว่าระหว่างคนที่จะไปดูคลิปดูอะไรที่แบบโอ้ยสนุกสนานเฮฮาเยอะมาก นะ 80% ไปดูเรื่องแบบนั้น แต่คนมีสัก 20% ที่เขาหันมาสนใจว่าชีวิตของฉันเกิดมาในชาติหนึ่งแล้วเนี่ย ทำยังไงถึงจะให้ชีวิตเป็นชีวิตที่ มีความสุขและก็ประสบความสำเร็จ นะคะตอนนี้สิ่งที่ Kaie อยากจะบอกก็คือว่า คนเราอะประสบความสำเร็จในแค่ทางโลกไม่พอ เพราะถ้าคุณเอียงไปด้านทางโลกมากเท่าไหร่แล้วนะ คุณจะห่างจากธรรมะธรรมะก็คือธรรมชาติ เมื่อห่างจากธรรมะต่อให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยแค่ไหนบางครั้งหลายๆเศรษฐีหลายคนที่สุดท้ายก็ล่มจม สุดท้ายก็มีปัญหาชีวิตสุดท้ายก็ เป็นโรค ป่วย เสียชีวิตนะคะ ดังนั้น ถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่อยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขจะต้องสำเร็จ ทั้งทางโลก นะคะ พอดีมีคนโทรเข้ามาในเครื่องนะคะ เราจะต้องสำเร็จทั้งทางโลก และทางธรรมแล้วชีวิตของคุณก็จะไม่มีโอกาสที่จะเพลียงพล้ำ ไม่มีโอกาสที่จะ ชีวิตพังนะคะ อันนี้นะคะ Kaie ตระหนักและ Kaie ก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันว่าโอ้โห ที่ชีวิตเรามีปัญหาและไม่ว่าชีวิตเรามันไม่ไปถึงไหนก็ตามนะคะ ชีวิตเรามันพังก็ตามก็เพราะว่าเราขาดสติ นะคะ ถ้าท่านไหนที่อยากจะ รู้จักคำว่าสติอ่ะก็สามารถเข้าไป search ดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้ แต่ว่าข้อมูลเนี่ยมันก็จะไม่เยอะ แต่ส่วนมากก็จะเป็นพระนะ พระดังๆ เช่นพระ อาจารย์ อะไรดังๆอ่ะส่วนมากอ่ะที่ออกมาเทศนะคะ และก็มีแค่ส่วนน้อยเท่านั้นที่เป็นคนธรรมดาเป็นฆราวาสอย่างเราเนี่ยออกมาบอกเรื่องธรรมะ นะคะ มันก็เลยทำให้ถ้าพระเทศเนี่ยพระก็จะต้องแบบโอ้ว่าไงโยมพูดจาเพราะนะเพราะว่าพระจะมาแบบอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ได้ มันก็เลยแบบทำให้คนแค่บางส่วนเองที่เข้าถึง นะคะ แต่สำหรับคนทั่วๆไปเนี่ยเข้าไม่ถึงธรรมะเพราะว่าอะไรเพราะว่า บางคนก็ไม่ชอบที่จะโอ้จะต้องไปสงบเสงี่ยมไป ทำอะไรอะกิริยา นอบน้อม เนี่ย Kaie เป็นคนหนึ่งที่เป็นชาวบ้านเป็นฆราวาสเนี่ยออกมาพูดเลยว่าสติ นะเอาคำพระเนี่ยมาพูดมาขยายความให้คนธรรมดาเนี่ยเข้าใจ ว่าสติมันสำคัญขนาดไหน นะคะ สรุปแล้วก็คือสติอ่ะขาดไม่ได้เลยในชีวิตของคุณไม่ว่าในชีวิตของ Kaie ก็ตามนะ จะต้องมีสติแล้วก็มีความรู้สึกตัวตลอดเวลาไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม นะคะอันนี้ก็เลย อยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังสำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะต้อง ขอบคุณนะคะสำหรับที่เข้ามาชมไลฟ์สดและก็ สำหรับคนที่มาชมย้อนหลังนะคะ ท่านไหนที่คิดว่าคลิปนี้นะคะสิ่งที่ Kaie นำเอามาแบ่งปันแล้วเนี่ยเป็นประโยชน์สำหรับตัวคุณเองและก็จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้อื่นนะคะช่วย กดแชร์ออกไปเพื่อให้คนอื่นเขาได้รู้ว่า คำคำนี้มันจำเป็นที่สุดในชีวิตของคุณ นะคะ ไม่ใช่มีเงินมีทองไม่ใช่มีรถ หรูๆมีบ้านสวยๆ คำที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณคือคำว่า สติ สติ นะคะ สวัสดีค่ะพี่ทิพย์นะเพิ่งเข้ามา วันนี้นะคะก็มาย้ำนะคะมาย้ำเตือนคำว่าสติ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีสติแล้วเนี่ยปัญญามันก็จะเกิดขึ้น บางครั้งเหตุการณ์ที่มันเขาเรียกว่า วิกฤต หรือเหตุการณ์ฉุกเฉินที่มันเกิดขึ้นมาถึงขั้นที่จะทำให้เราบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่เมื่อไหร่เรามีสติ นะสติแทนที่รถวิ่งมาเนี่ยจะยืนเฉยๆรถก็มาชนเราอะ เฮ้ยพอรู้สึกตัวมีสติเอ้ยรถจะมาชนรีบกระโดดแค่เขาเรียกว่า ยาแดงผ่าแปด เนี่ย คือแค่อะไรเส้นยาแดงผ่าแปด มันก็สามารถที่จะเซฟชีวิตของเรานะคะไม่ให้ตายถ้าคนไม่มีสติ คือรถมันวิ่งมาไม่รู้สึกตัว วิ่งมาชนตุ้ม ตาย แต่ถ้าคนที่มีสติมีรถวิ่งมาเฮ้ยรู้แล้วว่ารถจะวิ่งมาจะชนกูนะรีบกระโดดจิ้ง เนี่ย แค่นี้แหละ แต่มันก็ต้องฝึกนะ ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆฉันมีสติ แต่ คือพูดว่ามีสติแต่ไม่รู้ตัว นะคะ ดังนั้นมันต้องฝึกที่ เขาเรียกว่าภาษาพระนะเขาเรียกว่าตัวทั่วพร้อม ตัวทั่วพร้อมก็คือรับรู้ว่าอะไรได้ยินเสียงอะไรได้ยิน คนพูดที่ไหนได้ยิน เสียงรถเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะ ทำอะไรอยู่ คือในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยคือรับรู้ทุกอย่าง นะรับรู้ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเขาเรียกว่าคนสติเต็ม นะ แต่ถ้ามีบ้างไม่มีบ้าง มีสติบ้างไม่มีสติบ้างก็ยังมีความเสี่ยงอยู่แต่ว่ามันยังดีกว่าคนที่ไม่รู้สึกตัวไม่มีสติเลย นะคะ คนที่บอกว่าสติมาปัญญาเกิดค่ะ เพราะว่าอยู่เฉยๆปัญญามันจะไม่มีหรอก นะมันต้องมีสติก่อน อย่างเช่นสติสมาธิปัญญา นะคะ อันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปันนะด้วยความปรารถนาดีที่ คนที่อยู่ในบ้านนี้ก็คือบ้านของ Kaie นะในหน้าเฟซของ Kaie เนี่ย ก็เหมือนกับว่าพวกเราเป็นญาติพี่น้องกันนะสิ่งที่ Kaie มีอะไรดีๆก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะ สำหรับวันนี้ Kaie ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วเพราะว่าเดี๋ยวช่วงเย็นประมาณ 4 ทุ่มเนี่ย Kaie ต้องเข้ากรรมฐานนะกรรมฐานที่บ้านในการที่เราจะ ฝึก สติฝึกการมีสมาธิแล้วก็เข้าปฐมฌานนะเพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีพลังนะคะอันนี้ถ้าท่านไหนที่สนใจอยากจะฝึกหรือสนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับการที่ทำยังไงถึงจะมีสติก็สามารถติดต่อ Kaie ได้ใต้คลิปนะคะ เราก็มีกลุ่มที่เรากำลังได้มีการจัดคลาสเรียนกันอยู่แล้วก็เป็นคลาสเรียนที่ฟรี ไม่ได้เก็บตังค์สักบาทนะคะ ค่ะ แต่อาศัยก็คือแค่เอาใจแล้วก็มีเวลาให้กับกลุ่มนะสำหรับวันนี้ Kaie ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้ววันพรุ่งนี้ก็มาดูนะคะ ประมาณช่วง 11 โมงกับช่วงทุ่มกว่าถึง 2 ทุ่ม Kaie ก็จะมาไลฟ์ทุกวันนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมสดนะคะ